โอ้พี่น้องดูฮะนี่ลูกสมอ ลูกใหญ่ๆ ร่วงอยู่เนี่ยนี่ เนี่ยนี่ เนี่ยผ่าเก็บลูกสมอเห็นไหมโอ้โห สุดยอดสุดยอดเยอะจริงๆโอ้นี่ลูกใหญ่ๆเลยฮะเนี่ยเจอลมเจอฝนโอ้โหเนี่ยสมอเนี่ยกิน จิ้ม กับน้ำพริกปลาร้าเนี่ย สุดยอดเนี่ย สมุนไพรชั้นดีเลยฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหนี่แหละท่านผู้ชมนี่คือต้นสมอนะเนี่ยก็อยู่หลังองค์พระ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็เป็น องค์พระพุทธชินราชจำลองฮะ นี่ ต้นนี้ก็ถือว่าอยู่นานแล้วก็ออกลูกให้กินทุกปีนะ ลูกดกด้วยนะฮะลูกดกลูกใหญ่ด้วยนะฮะนี่ เดี๋ยวจะซูมให้ดูว่า นี่ของเขาดีจริงๆฮะเนี่ย นี่ฮะลูกดก นะไม่สังเกตจะไม่เห็นนะเนี่ย น้าเล็กเนี่ยรู้ว่ามาทุกปีช่วงนี้เนี่ย โอ้โห เนี่ย ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการแก้ไอนะขับเสมหะนะ กินแล้วโหชุ่มคอชื่นใจเลย ก็ทุกวันนี้ก็เริ่มหายากแล้วเพราะฉะนั้นน้าเล็กก็อยากจะ
ถือว่าสุดยอดเลยฮะ
เชิญชวนนะ ช่วยกันอนุรักษ์นะช่วยกันปลูกไว้นะตามรั้วตามสวนนี่แหละฮะสมุนไพรดีๆของไทยเรา นะ มีอีกเยอะแยะนะ ไม้ยังเป็นไม้ประดับได้ด้วยนะให้ร่มเงานะ แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรชั้นยอด กินเป็นผลไม้เป็นอาหารว่างก็ยังได้ฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็พามาชมต้นแล้วก็พามาเก็บลูกอ่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าได้เยอะหรือเปล่านะ
นี่แหละที่น้าเล็กเก็บเนี่ยโอ้โหลูกใหญ่นะครับลูกใหญ่มากๆเลยนี่ฮะ ใหญ่กว่านิ้วมืออีกนะเท่ากับประมาณ2นิ้วมือนะ เนี่ย14 ลูกโอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย นี่นะสมุนไพรดีๆฮะนะเราจะเอาไป ดองก็ได้นะ หรือว่าจะเอาไปแจกคน กินให้โอ้โหช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงของ เป็นหวัดไอเจ็บคออะไรเงี้ยกินพวกนี้ ดีมากๆเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ